ถ่ายเด้อเตอเด้อ
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมซาลา19เด้อพี่น้องมื้อนี้พบพอกันยาม
มื้อนี้ก็แม่นมื้อหลงทาง
7:30พี่น้องตอนนี้อยู่กลางดงเนาะเฮามาโขกพี่น้องเฮามาละแมงแคงละดอกกระเจียวเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเนาะพี่น้องแต่ว่าหลงทางพอจะดอนไปทางนั้น
พ่อใหญ่ดอน
มาซะแหล่ซะหน่อยนะซาชนะบ่สง
พ่อใหญ่ดอนย่านเงี้ยเลี้ยงดากับพ่อแห้งเดียว
บ่มีทางไปทางนั้นไปทางนั้นบ่มีทางบัดนี้ไม้ฮักทับได้รถมาแล้วเฮาก็สิพันออกเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันว่าเฮาสิไปฮอดไซมื้อนี้นะพี่น้อง
ว่าเอาอยู่หนทางอยู่พี่ไม่ฮักครับเด้ก็เอาผ้ามาเถอะ
แล้วพี่น้องเนาะมาลุ้นกันว่าสิได้แม่แข่งอยู่บ่มื้อนี้สิไปฮอดโตแม่แข่งอยู่บ่เนาะ เพราะว่าเฮาหลงทางมาเด้อพี่น้อง
เนี่ยเอาผ้าอายุเสื้อผ้าน่ะ
ยังบ่ฮอดอันปลามันแข่งอยู่ตอนนี้
ผ้าอยู่รถพวก
เออเมียแหละและมาสวัสดีคอนจ้าใส่ตัวแม่แข่งอยู่นี่นะ
ขี่รถเลาะปลาเด้อวันนี้เด้อเพื่อไปออก
ปลามาพี่น้อง
เฮ้ย
ไปจนไพ่ขี่รถเลาะปลา
โอ้ยทางมันอยู่คน
ว่าพอรถไถคอยาว
พระจะถืออยู่บ่เฮ้ย
บ่ถือผาจบกัน
ที่มากันยืนมาเกิดกันเลยไปหาได้แหละ
สวัสดี
สบายดีพี่
<laughs> หน้ามือตามั่วพี่น้องพายทงมาใส่โทรศัพท์นี่
ยิ้วเขากินเขา
สิช่างสิไปตลาด
โอ้เพื่อสิตัดขานี่
โอ้ยขาก็เดียวขนาดมาดูเขายังตัดขาดพี่น้องรอดหาตัดใหม่ออกอยู่เนาะตอนนี้เนาะกี่ขาวไปแหละ
สมพอสมยี่ป้อเคยสมมียี่ป้อขอยอมหอมนี่
เจ็บท้องพี่น้อง
ทอง
กินข้าวกลางปลาเลย
ไปทีมไม่ต้องแล้ว
ไก่
ปลาเท่าไหร่ได้สมพี่น้อง
พี่น้อง
พอสม
ให้ได้ไปหาได้ไม่แข่งเด้อ
ไปหันหมานได้มันทาง
20 กว่าปีเส้นทางนี้มียายหน่อยมาแต่ข้าวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง
เออ
ยังลง
ย่างเอาตะกี้ย่างเอาเที่ยวสามเที่ยวนี่ละ
คอเขาเคยขึ้นมาอยู่นะ
ทางนั้นไปยังขึ้นมา
หาพันใหม่อยู่พี่น้องหาวิธีไปอยู่
มีแต่หา
ได้มีแต่ว่าคนขับน่ะคนบ่
เออเยี่ยม
พันใหม่ออก
พอได้เออบ่บีบบ่บีบ
ย่ออันนี้ออก
บ่บีบ
ย่อตัวนี้ออก โอ้ยเอาอันนี้ทวน
ไปเลยบิดแล้วมา
ไปเห็นวินเลย
ทวงเวลาพญาดอกนะไอ้เขาหยอดอยู่
คอแห้งนี่มาฟ้าข้างนี้นะ
มันลำบากแท้มื้อนี้นะ
พี่น้องอยู่ป่าเด้อโอ้หากะหาใหม่ออกอันนั้นแหละโอ้โอ้ โอ้ พี่น้อง แมงจงพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งแหละ บ่กันสิเอานี่
พี่น้อง สองคู่สองของเลยเด้อ
โอ้ย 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 เอาทำไมคู่
อันนี้ ไข่มันหมดแล้ว เอาน้ำใส่ในขวดนะ
โอ้ อันนี้แม่ อันนี้แม่
อันแรกมาคูบซอยกันนะแม่ อยู่เจ้านานน่ะ
คูบเด้อ คูบพี่น้อง อ่ะ คูบ คูบ
คูบพี่น้อง คูบ เนี่ยน้ำบ่อยหลาย ไอ้สงเอาน้ำมาใส่ให้เนี่ย ไอ้สง น้ำ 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 ของมันเต็มแล้ว
กระสอบก็มีนะหั่นนะ
เอาเฮ้ย มันเพียงว่าหลายแท้
ล่าสุดกระสอบ
พี่น้องมาเนี่ยรอบสองพี่มีแต่ตัวเป็นๆ เด้อ
พี่น้องสิว่าสองของนี่ อู้ สองของเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยแมงจง จากที่ว่าโซคิมได้ตัวน้อยๆ
น้ำ
ตัวใหญ่นะ
คักอีหลีพี่น้อง คัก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 
ระวังไฟถือมือเด้อ
ขอคนอ่ะ ขอเป็นคนคน
ไปหาแมงแคงก็ได้แมงจงก่อนพี่น้อง
เอาเห็นจังก็เอา เอา
พอได้แล้วพี่น้องเนาะ โอเคแล้ว โอเคแล้ว
เอาได้ของหนึ่ง
เอามาเฮ้ยในตัวหนาตัวหนา
อู้แน่ เอาแม่
อ่ะอีกอ่ะ
จากไปเบิ่งคลิปเก่าสักคลิปไม่เคยเห็นนี่เนาะ แมงจงตัวที่ว่าตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้ เขาได้อยู่สองของเดี๋ยวนี้นะ เครื่องคู่กับสองของกับของหนึ่ง เต็มเด้อพี่น้องเด้ เต็มของนี่เด้อ เมื่อสิถอกให้เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้ยังมุ่งหน้าไปเอาแมงแคงต่อเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง ยังเก็บอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวแม่แม่ ส่องสะแหลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งส่องสะแหลนำ เฮาโอดตอนที่หนึ่งเฮาบ่ได้
ส่องสะแหลน่ะ คลิปเต็มเนาะพี่น้อง
คลิปเต็ม อันนี้คลิป
ส่องเซาคลิปนั่น ผจญภัยนำทาง
ส่อง ใผอยากเห็นไปเบิ่งส่องสะแหลบ้านนา 01 เด้อพี่น้อง ภาษาไทย
ออกไปเบิ่งส่องสะแหลเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเต็มเนาะ ตอนนี้มีท่าจูด
สะแหลบ้านนา
ลงหลายๆ น่ะพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งช่องแม่ใหญ่หน่อยนำเด้อพี่น้อง
ส่องสะแหลบ้านนา 01 ภาษาไทยเด้อ
คู่หนึ่ง เออ ครึ่งคู่ ไหนทางขึ้นมาดู เออ
คู่หนึ่งกับของหนึ่ง
ของหนึ่ง ของหนึ่ง ของตัวนั้นน่ะเต็มแน่นคัก
โอ้ย แมงแคง
โกนเดียวพี่น้อง
เป็นมันอยู่
เดี๋ยวสิบุ่งนะไปหาแมงแคงต่อเนาะคะเนาะ เนาะ หาหลงป่ามา
ไปพอแล้วเนาะพี่น้อง
ไปพี่น้อง คุ้มค่าเลยวันนี้นะ
คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ของหนึ่งเอาไปไว้แล้ว
อันนี้ตัวแมงจงนะพี่น้อง อันนี้ตัวมัน อันนี้คือจะเอิ้นแมงจงโจ๊ะแสบนะพี่น้อง ขัวมันเนาะ มันหอม นี่เนาะ เนาะ นี่ เฮาลงมาโคกใต้
ก้อนนี่ก็เอามา
ทางนี่นะ 20 กว่าปีพี่น้อง มันก็มันแบบบ่มีคนเที่ยวแน่ มันก็โหกแน่เนาะ เฮาก็บูมา ทางไม้หักทับแน่ เดี๋ยวสิลงไปเอาแมงแคงต่อพี่น้อง มีเรื่อง บ่อยากขี่รถมาฮอดพี้กะใกล้ๆ เดี๋ยวนี้ 8 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย สวยแหละ เออ หัวหน้าพานำทีม
ไป พุ่นข้างหลังพุ่น
<laughs> เดินทางຄັ້ງນີ້ທໍ້ແຮງพี่น้อง ແລ້ວກະລວຍແຮງ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ແມງໂຈ້ງໂຈ້ ໃນທາງກໍທໍລະມານແຮງເດ. ໄດ້ແມງໂຈ້ງໂຈ້ສອງຂອງກໍພໍໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາເດີນທາງມາມັນທຸກແຮງກໍມັນນະ. ແຕ່ກໍເຈີຄວາມໂຊກດີພີ່ນ້ອງ ໃນຄວາມໂຊກຮ້າຍກໍມີໃນຄວາມໂຊກດີເນາະ. ຫົນທາງນີ້ 20 ກວ່າປີພີ່ນ້ອງ ກໍມາຊິຫົກ ມັນເປັນໂສກເປັນເຫວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເຮົາໄດ້ຂອງກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຖືເຂົ້າຖືຂອງກິນມາແຕ່ບ້ານແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ເມືອຄ່ຳມື້ນີ້ ເຮົາມາໄກເດ້. ປ້າ ຫົນທາງນະ ເຫວນະ ເປັນດິນແດງ. ໂອ້ ລົງກ່ອນເດີ ຫົນທາງຍາກ ຫົນທາງຍາກນີ້ນະ. ມັນເປັນເຫວນະ. ປ້າ ແນ່ ເຈາະໆນະ ໄປໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ລົງຊະກ່ອນເດີ. ແມ່ນລະ ຊິໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະທາງນີ້? ເປັນແກ່ນເລີຍ. ມ່ວນແທ້ຈຸເພິ່ນນະ ເພິ່ນຢາກຫົວ ຖ້າຢາກໄຫ້. ຄ່ອຍໆ ໂອ້ ຢ້ານລົດຕີນເດ້. ຄ່ອຍມານະ ຜະຈົນໄພພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອທາງນີ້. ເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຄກ. ວ້າ ທາງຫົວໜ້ານຳທີມ ມັນເປັນກອງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະແມ່ເນາະ ບ່ອນຫາໜໍ່ໄມ້ແທ້ນີ້ ຍາມຝົນມາຫາ ທາງໂພກແຮງເດ້. ເອີ ເຮັດ ໂອ້ຍ <laughs> ກົ້ນຂີ້ທັງແລ້ວນະ.
ແຫຼະ ນ້ຳນັ້ນແຫຼະ ນ້ຳ
ຂອງມັນນີ້ເດ ບໍ່ແລ້ວຂອງອັນນີ້ ຂອງລຸງດອນເດ້ ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາແລ້ວ
ເຕັມຂອງເດ້
ຕອນຊິໄຫວຢູ່ບໍ່ນະ?
ບໍ່ໄດ້ຂອງນີ້ ໃສ່ຂອງໄປເລີຍເນາະ.
ແມ່
ໄດ້ແລ້ວ ຂອງແລ້ວ
ໂອ້ຍ
ຂອງເຕັມເດ
ແມ່ ຈັບອອກເລີຍ ຈັບອອກ. ປ້າ ເຕັມຄຸພີ່ນ້ອງ
ແຄ່ຮອດ 10 ໂຕແລ້ວ
ເຕັມຄຸພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປ້າ ຕິໂທ
ໂອ້ ດຽວເຕັມຄຸ พี่น้องเคยเห็นบ่หลายส่ำนี้
บ่มาแล้วจะคิด
เต็มคุพี่น้อง เต็มคุ เฮาถึงแล้วเนาะ เฮาต้องจัดระเบียบ เอาอันอุปกรณ์ไปหาแมงแคงต่อ พี่น้อง ตอนนี้เฮาฮอดบ่อนที่เฮาจะไปหาแมงแคงเนาะ เฮาเดินทางมาทรมานแฮง ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า เพราะว่ามันไกลและก็ทางยาก เพราะว่าบ่ได้มาทางนี้ บ่เคยมาอีกพี่น้อง เขาจะเอิ้นเป็นโคกใต้เนาะ โคกเด้อค่ะ
โคก มันชอบโคกอันนี้นะ
เออ มันไกลแฮง หนทางก็ยาก หนทาง 20 กว่าปีเนาะ แต่ว่าเฮามีความโชคดี เฮาได้อันนั้นเต็มคุแล้วพี่น้อง เฮามีอาหารกินแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> เฮาได้แบบอุ่นเครื่องไว้นะพี่น้อง สำรองไว้ก็คือแมงจง ได้เต็มคุเนาะ ตอนนี้เฮาสิมุ่งหน้าไปเอาแมงแคงต่อพี่น้อง ถ้ามาชมคลิปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้อยู่ป่า ทั้งฮ้อนทั้งแบบบรรยากาศแดดแฮง เห็นดอกกระเจียวก็สิเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไป ตอนนี้สาวครีมพายถุงใส่โทรศัพท์ใส่เครื่อง ไปพี่น้องมาชมนำกันเด้อ ผู้ทีมงานกำลังมุ่งหน้าเข้าไปหาแมงแคงดอกกระเจียวพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่โคก โคกอะสิบ่โคกปานใดเนาะ เป็นไม้แบบนี้ เฮ็ดหยังเอา เอาเบิดพี่น้องมื้อนี้ ทางมาก็ทุกข์แฮง เพราะทางไปโศกเป็นเหว มันหก เดี๋ยวหาต่อ ตั๊กแตนหลายบ่ คิดว่าโบก สอนเนาะ คือสิคักเนาะ
นี่มันตาเห็นนี่ นี่
ตั๊กแตนหลาย มันจะเรื่องตอกให้มันแตก
เอาเลย ก็ว่ากินได้
บ่ ได้มันจะเรื่องอะไรกิน
เนี่ยมันกินบ่งบ่
แม่กินได้คือกันเลยนี่เขามันใหญ่เนาะ
โยมันหน่อยก็กินได้กันเลย คันเฮาบ่
ไปพี่น้อง หาต่อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชมกันเด้อ แมงแคง
แมงแคงหมุนพวดลง
อันเพราะว่าทางนี้บ่เคยมา แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันมีมาก่อนนี่พี่น้อง
เสียงมาซื่อ
เสียงมาซื่อๆนะ ก็สะแหละตึมต่ำตึมต่ำ
บ่ถือข้างเท่าไหร่ มันก็สิปวดข้างนี้
สะแหละปวดแล้วพี่น้อง
ระวังถือขัวเด้อ
เดี๋ยวหาแมงแคงอยู่หลุมอยู่เด้อ นี่ก็ปวดแล้ว
บ่มีวะ
ไป ตัวเดียวนี่แหละ
ก็กระโตบ่ มีตัวเดียว
เดี๋ยวหา เดี๋ยวเห็นบ่สอง
เดี๋ยวตัว ทำอุปกรณ์ใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ อย่ามันเหี่ยวใส่เลย มันจะเป็นอันนี้นะ มา ถุงยาง บ่มีสมมือ
กองลงมา นี่ เห็นบ่ใบมัน นี่ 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 คอยเด้อ
ใช่ไหม
เด้ตัวนี้
ตัวใด มาเร็ว
โอ้ย ไม่ใช่แล้ว ตัวขาวก็มี นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ เออ นี่ นี่ตัวนี้ก็ดี นี่เลยพี่น้อง
มันอยู่บ่หลายคืออันกกอันนั้นบ่หลาย กกกิ้วบ่หลายนั่นน่ะ ปรากฏว่ามันเหี่ยวใส่ตาสักทีแล้วตอนนี้
แน่ อย่าไปถู อย่าถู อย่าถูมันเนาะ มัน
พี่น้อง
น้อยๆ หลายๆ เลย
นี่นะ มา มาสิคูสิคูนี่
หลายดีเลยเนาะ
อ้าว แล้วน้อยๆ ก็ได้ อยู่ตลาดคือตัวใหญ่แถวว่า
ตัวน้อยตัวใหญ่คือกัน
เพิ่นเอาใส่น้ำ แล้วเขาจะเอากระปุ่น
กระปุ่นใส่
เด้อ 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 มันตกแล้ว ตัวน้อย
ตัวบ่ใหญ่
กกนี่หลายแฮงพี่น้อง หาวิธีเอาอยู่ ตกมา อ่ะ ไม่สิตกอ่ะ เอาไป
โอ้ย
หาเอาหญ้าพี่น้อง
สมว่าเขาเจ้าค้าหลวง
พันปลา
400,000
จะเป็นลมแล้วพี่น้อง
อึดเลยเนาะ อึด อึดพี่น้องเอ้ย มันแข็ง
เมื่อย
เดี๋ยวนี้เป็น
เจ็บหัวกับเจ็บเดี๋ยวนี้นะ แต่โศกเป็นเฮวเนี่ย แม่ขาวพี่น้อง อันนี้ตัวนี้แหละที่ว่าแซ่บ ฮ่า ให้มันได้หลายได้แม่ไหม
คำหนึ่งมันได้สี่โต สี่ ตัวหนึ่งมันได้สี่คำ มันอึด
นักเขาใส่
มันอึดพี่น้องเอ้ย
เอาโลด เอาโลด
นี่แหละ แต่ละชั้นสิถูกนะเฮ้ย
แซ่บไปขอ
มีแต่แม่เห็ดได้ ก็ตัวมันแข็งพี่น้องนะ
มันตกลงเก็บ เก็บเด้อ มาเก็บเด้อ
หลายดี อันนี้หลายกว่าหมู่เบิด แซ่บเบิดขอ
จ้ะ
มันบ่ได้คือกันตัวนั้น กับแมงแคง
ถุงมือก็ได้เนาะ
ใส่ถุงมือยังบ่ถนัด
จ้าเนาะ มีแต่บ่รับตาพี่น้อง
จ้ามาโหลดมันก็มีอะค่ะ
จ้ะ ตาลงก็บ่ลงนะ น้อย
ๆ มันหกกว่ามันเนาะ
เก็บกันได้อพี่น้อง ลูกค้าเด้อ สิเหี่ยใส่ตาเขาเด้อ
เดี๋ยวให้เก็บก่อน
ฮ้อนแฮงเลย
กันขึ้นเมื่อกี้นี่มันหักลงมา
แม่จะเอาไปนะ
เป็นลมแล้วพี่น้อง เหือแตกเหือแตนเมื่อยบ่ได้ไม่แข็ง เจ็บหัว หอนแห้งเลย เบิ่งหน้าสักทีมันมือตาก็บ่ขึ้นละ ฮ่า เดินทางมาไกล เมื่อยแห้ง คือสิเป็นวินนี่แหละพี่น้อง เบิ่งหน้าสักที กำลังเศร้าเมื่อยแล้วก็หาต่อไปนะพี่น้อง อาจจะได้ไม่จงก็กลัวไปแหละ ดอกกระเจียวก็บ่มีไปนี่ ไม่แข็งก็อึด มีโจ๊กอันละลายอยู่แต่ว่ามันบ่มีไม่แข็ง
ก็ได้บ่เคยเชื่อนะยักเชื่อมันนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยติดลบมาเนี่ยข้าจะได้แม่งจงเต็มคู่
คือที่อยู่ในนั้นน่ะมีเปอร์เซ็นต์
เจ้าว่าจังสิเอาได้จะแม่งจงเนาะเฮาก็หาหูหาโกนเมื่อมันทางนะ
โชคดีและโชคหาย เมื่อยน่ะ
อันนี้อ้าวก็ป้อนมันมาแจวพี่
พี่น้องมากินข้าวรอบสาม
เขาหลอกจ้า
ไม่แข็งบ่ได้กินแต่ข้าว กินข้าวก็มองยัดโบก
มาหาเรากินข้าวปลาพี่น้อง
แซ่บๆยัดโบพี่น้อง
ห่อนเด้
คันบ่ได้แม่งจงยังสิลอยเนาะเนาะ
อ่ะ
เราไปแง่
ใครจะได้แม่งจงก่อนนี่วะ
หมกม่วงเพื่อมาสามใน
เอาสะมันหล่นเนาะ
แซ่บเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
กินข้าวยัดโบกพี่น้องนี่
อ่ะ
โบกหมกม่วงแต่ก็ไม่ใหญ่หน่อยใหญ่นำโบกม่วง
มันก็ซอ
อ่ะ
ไปจากตะกี้
อิ่มละหั่น
ยัดโบกดูๆนะ
เอาเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวมีแนวกินก็ยัดโบกหมกม่วงเนาะ
ซื้อขาวไปดีดอกไปซื้อนะ
หวานจับใจฮะ
จนผุง
เขามาหลายลักเติบเนาะขนาดน่ะ จักลักขนาด แต่ว่า หยากแห้งมันทาง
เมื่อยนำหนทางเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยบัด
ย่างเต็น ย่างเต็นนี่เหาะน่าเสียง
ไกลกว่านั้นเฮ้ย
อยู่ไป กินถ้าบอกไข่ห่าน
หอดบ่หาละ
แต่อันสิบกล้าแต่ว่ามันสิยากเนี่ยเข้ามาบ่แม่นทางซื่อเด้อ
มันเก่าก็ได้
มาพ่อจะกินข้าวแซ่บ
แต่บอลนี่ ทางถึง
มามันกินข้าวแซ่บแล้วอยู่ป่าดิ
โอ้แต่บอลซื่อ เมื่อทางเก่าบ่เนาะ
เดี๋ยวแต่บ่ส่งพาเมื่อ
เมื่อทางนั้นก็ดีเพื่อสิเหาะทาง
ใครแล้วบ่เราสิพาตัวเมือง
บ่สอง
จ้า
แต่พาเมื่อทางใดบ่สอง
เมื่อเช่นบัดแจงพุ่นแหล้ว
โอ้ยแต่นี่บ่เมื่อบ่
สมยอมเลย
โหมันเนี่ย
เมื่อเขามีกบ่เวเขามี นี่
มาแล้วพี่น้อง <laughs> ป้าพี่น้อง
เฮ้ยแบงดิบแล้วมันขัวมันบ่เป็นแซ่บแล้วมันว่า
เอออย่างนี้เลย
แบงดิบ
แต่เต็มกระซ่าได้พี่น้อง
แบงดิบอ่ะ
เอากระสอบไปมาทายท้องก่อน
เออ
แบ่งกันเนาะเพราะว่าเราเอาน้ำเดียวเด็กโกนี่พี่น้องเอ้ยมาแล้วแต่บางเงียวมานำพี่น้องนี่ บางเงียวหวานเนาะมาสู่อะ แมงจกนะพี่น้องใครเคยกินแสบแล้วพี่น้องอาหารป่า ตัวแมงจงตัวใหญ่นี่ พี่น้อง ตัวมัน เอาแม่จกกิบให้ได้ไหม เมื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ
สำหรับคลิปนี้
มื้อนี้เมื่อยได้ไหมนะนอนรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวครีมมาเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวครีมแน่
มื้อนี้ไปอันบุกป่าบุกดง
แมงแคงบ่ได้
ได้แต่แมงจง เต็มกระซ่า
ได้แมงจงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้มาแง้วอีก งูเห่าก็บ่ได้อีก
คุณงูเห่าใช่ไหม บ่แม่
ว่าสิอันเอางูเห่าบ่ได้
คือว่าบ่ได้แม่
เห็นแต่ขามัน แวน่ะ10 บอนแวพี่น้อง โดยสารสายใต้แวตลอด
อ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
พี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ย ปั่นแมงจง
ปั่นแมงกะจง
ได้ผู้ละสองถ้วยเนาะ สี่ผู้พี่น้อง เฮือนสนา เฮือนอาสา เฮือนสะแหล เฮือนสกีบ
ดีผู้สองถ้วยบ่เสียบ่เหลือ
หลายเด้อพี่น้อง
จักถ้วย หก สอง สี่ หก แปด หลายทีมแล้ว ซื้อที่ ซื้อเลขเด้อทีม
เออ
แม่บ่เสียบ่เหลือ เออ
นี่ สี่ผู้